안녕 ตอนนี้อยู่ที่อีแทวอนนะคะ มาต่อพาสปอร์ต พาสปอร์ตหมดอายุ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งสวยๆอยู่สตาร์บัคนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ถึง 5 นาทีแป๊บเดียว ก็จะได้ใบเสร็จแบบนี้ มีใบเสร็จหน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 45,000 วอน แต่ว่าดาวให้ส่งไปที่บ้านก็จะประมาณ 48,000 นิดๆ แล้วก็จะมีใบ Report Form ชินโกซอนะคะ อันนี้เขียนแล้วก็ส่งไปให้ตม.เนาะ อันนี้สำหรับคนที่มีวีซ่า เราเปลี่ยนหนังสือเดินทางเล่มใหม่เราก็ต้องแจ้งตม.ด้วย เพราะว่ามันมีผลกระทบกับวีซ่าเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็แค่ นั่งรอรถไฟ สวยๆ เงียบๆคนเดียว ช่วงโคโรนา ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ เงียบมากเลย 무서워. 언제 지하철 와? 됐어요. 지하철 왔어요. 지금 รถไฟมาแล้วนะคะ ไม่ใช่지금สิ ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะคะ <laughs> 지금เป็นภาษาเกาหลีนะคะ แปลว่าตอนนี้ ไปแหละ รถไฟมาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ป้ายรถเมล์แทลึงอิบกุยอกนะคะ กำลังรอรถเมล์กลับบ้านนอกจ้า ตรงนี้จะเป็นป้ายดิจิตอลบอกว่าอีกกี่นาทีรถเมล์จะมานะ รถเมล์ฉันมาแล้วจ้า มาแวะซื้อขนมปังที่อร่อยที่สุดในโลก 안녕하세요.
예.
잠깐만.
어서 오세요.
아홉 개. 이거.
9개?
네, 이거.
9개?
네.
추가?
아, 아니요. 아, 하지마. 너무 엄청 맛있어요.
맛있어.
<laughs> 고구마 맞아요. 고구마.
찹쌀.
아,
아, 고구마 맛나.
네, 고구마 똑같아.
고구마 좋아하시나 봐요.
네. 태국 과자 똑같아요.
네, 태국.
네.
태국에도 맞아. 태국 사람 좋아하시던데.
네.
2,000원 결제해주세요.
네, 태국이에요.
인도네.
<laughs> 감사합니다.
예, 고맙습니다. 예, 맛있게 드세요.
네. 네. 잘 먹겠습니다. หน้าตาจะคล้ายๆปาท่องโก๋เนาะ แต่ว่ารสชาติเหมือนไข่นกกระทาบ้านเราเดี๋ยวได้เยอะมากเลย 6,000 วอน อร่อยมากด้วยแบบนี้ มาแวะซื้อคิมบับในตำนาน ร้านนี้อร่อยมากบอกเลย คือแบบเมนูอาหารเยอะมาก แล้วก็ไม่แพง
A few moments later.
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อันยอง